แล้วจะนอนได้ไงครับแบบนี้ โคตรโกงนะฮะวันนี้ โกงเลยไหมโคตรโกงโกงทุกอย่างเลย โคตรโกงดวงชะตาเลยวันนี้ MANCHESTER UNITED นะ ต้องบอกว่าแบบว่า สู้ชิบหายทั้งสองฝ่ายเลยนะ เอาจริง แมนยูหาทางชนะจนได้ ลิเวอร์พูลก็หาทางแพ้จนได้ เอางั้นเถอะ พูดจริง ถ้าวันนี้แมนยูแพ้เป็นแมตช์หนึ่งเลยนะ ในรอบแบบ100เกมเลย ที่บอกถ้าวันนี้แมนยูแพ้ ผมก็ไม่หงุดหงิดมากเท่าไหร่ นะ เพราะแมนยูสู้สุดใจจริง กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่ได้กดนะ กดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าเป็นแฟนแมนยูนะฮะ ให้กำลังใจกันด้วยอีริกเทนฮัก เป็นผู้จัดการทีม MANCHESTER UNITED คนแรกนะครับ ที่สามารถชนะ back to back ก็คือเล่นชนะ 2 เกมติดในบ้าน ตอนที่ลิเวอร์พูล นำทีม คุมทีมโดยเจอร์เกนคล็อปตั้งแต่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาคุมลิเวอร์พูลนะ ตั้งแต่ เจอร์เกนคล็อปเข้ามาเนี่ยไม่มีผู้จัดการคนไหนของแมนยูเลยนะ ที่สามารถชนะเจอร์เกนคล็อปได้ 2 นัดติดในบ้าน เอางี้เหอะ ถือว่าเป็นสถิติที่ วันนี้ทำให้เห็นแล้วนะว่าเทนฮักมีความพิเศษอะไร ถ้าเปรียบเทียบเจอร์เกนคล็อปกับอีริกเทนฮัก head to head ตอนนี้ ไม่มีใครมองเลยว่าเทนฮักเหนือกว่าคล็อปไม่มีใครมองเลยอย่างนั้น แต่ถ้าดู 2 ปีแรกของการทำงานพูดจริงสถิติมีเต็มอินเทอร์เน็ตเลย บอกเลยนะว่าเทนฮักเนี่ยสถิติดีกว่าคล็อปอีกนะฮะ ถ้า 2 ปีในการทำงานเนี่ย แต่ไม่ใช่แค่นั้น เรารู้กันอยู่แล้วว่าสถิติดีกว่าใน 2 ปีเนี่ย ต้องอย่าลืมนะดูนะฮะว่าเทนฮักที่ผ่านมา 2 ฤดูกาลเนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย ลูกได้เสียแมนยู0ลิเวอร์พูล39 ต่างกันเกือบ40 ลูกนะ ลูกที่ยิงได้เนี่ยในลีกนะฮะ และปีที่แล้วเนี่ยก็ต่างกันเกือบ40 ลูกประมาณเนี้ย คือแมนยูแบบยิงไม่ได้กองหน้าแบบ คือลูกได้เสียก็คือนะ สู้ลิเวอร์พูลไม่ได้เกือบ80 ลูกอะ2ฤดูกาลเนี่ย แต่เทนฮักมันยังทำ2ปีแรกของเขาอะ สถิติดีกว่าเจอร์เกนคล็อป ตอนที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาอยู่ลิเวอร์พูลใหม่2ปีแรกได้ เฮ้ย อันนี้ถือว่าดีนะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ winning percentage ของเทนฮักก็ดีกว่ามูรินโญ่ดีกว่าฟานกาลดีกว่าโซชา หรือดีกว่าเดวิดมอยนะ ซึ่งก็ถือว่า เฮ้ย คนนี้ป่ะ the one เปล่า คนนี้เป็น the one หรือเปล่า วันนี้เทนฮักก็บอก กูคนเจ็บเยอะอยู่แล้ว วันนี้จอห์นนี่เอเวนจะได้เล่น ก็เจ็บอีก คือเป็นคนที่ โคตรซวยอะนะ โคตรซวยมากๆนะฮะ โคตรโกงดวงชะตา ดวงชะตาเขาจะไม่ได้คุม MANCHESTER UNITED อยู่แล้ว แต่ก็โคตรโกง ผ่านมาได้ อาทิตย์นี้นะฮะ เป็นอาทิตย์ที่สุดยอดของ MANCHESTER UNITED นะแอสตันวิลล่าตามเวสต์แฮมแล้วตีเสมอได้ก็ได้แต้มหนึ่งสเปอร์แพ้ 3-0 ฟูลแลมไปนะฮะ แล้วก็เราก็ชนะบอลถ้วย กับลิเวอร์พูลอีกไม่ใช่แค่นั้น จับฉลากเจอโคเวนทรีอีกโคเวนทรีนี่คืออันดับ 8 ใน EFL นะ ลีกล่างนะ อันดับ 8 นะ เชลซีกับแมนซิตี้ก็ไปเจอกันนะฮะ ในรอบ semi-final ซึ่งเชลซีเนี่ยก็คือแบบว่า นะเล่นดีมากเวลาเจอแมนซิตี้นะครับ แต่วันนี้เจอลิเวอร์พูลในบ้านใช่ไหมอีก 3 นัดเจอใหม่ อีก 3 อาทิตย์เจอกันใหม่ เดี๋ยวแมนยูต้องไปเจอเบรนท์ฟอร์ดนอกบ้านไปเชลซีนอกบ้านแล้วกลับมาเจอลิเวอร์พูลอีก 3 อาทิตย์นะฮะ วันที่ 7 เมษายนนะครับ เซตปฏิทินไว้เลย เดี๋ยวเจอกับลิเวอร์พูลเจอคล็อปได้ล้างแค้นเต็มที่เลย ตอนที่ MANCHESTER UNITED เจอกับแมนซิตี้จะเห็นเลยนะว่าแรชฟอร์ดหรืออะไรทั้งทีมแบบแม่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ error มากอ่ะ unforced error มาก ๆ คือพลาดเตะบอลจับบอลยาวไปตลอด ซึ่งวันนี้ 40 กว่านาทีแรกเนี่ย 42 นาทีแรกแมนยูไม่ค่อยมีอาการนั้นเลยนะ พลาดน้อยมาก ไมนูก็โชว์ฟอร์มนี้มากทุกคนแบบว่าเล่นด้วยใจจริง ๆ นะฮะ ได้การกลับมาของวานบิซาก้าเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ คือมันไม่มีตัวแล้วไง มันไม่มีตัว warm up เลย คือหายเจ็บกลับมาเล่นเลยประมาณนี้ คาซิโบก็เจ็บก่อนเกมใช่ไหมครับ ถ้าไมนูกับแม็กโทมิเนเล่นคู่กันวันนี้ คืออย่างที่บอกว่า unforced error เยอะน้อยมากวันนี้ถือว่าแมนยูสู้ลิเวอร์พูลได้นะ 42 นาทีแรก แล้วก็เจอครับ เจอเท้าของไมนูเข้าไปนะแมคคาลิสเตอร์ยิงเข้าไปนะฮะสลับเท้าของไมนูเข้าไปนะโอนาน่ากระโดดเข้ามาปุ๊บบอลไม่เปลี่ยนทางเข้าไปไม่เป็นไรหนึ่งเท่า คือโชคไม่ดีนะฮะ แต่ลูกที่2-1เนี่ยแหละ ตอนที่โกเมสอะเข้ามาแย่งกับบรูโน่ ฟ r นันเดส หลายคนบอกโดนบอลใช่ฮะโดนบอล แต่มันมีการมือดันข้างหลังด้วย ซึ่งอ่ะถ้าเอาฟังไม่ฟังจากผมนะ ฟังจากคนที่เกลียดแมนยูผมดูใครดูอยู่ก็รู้ว่า pundit หรือไอ้พวกคนที่เป็นนักพากย์เนี่ย มันบอกเลยนะไอ้พวกที่เกลียดแมนยูหมดนะ มันบอกเลยนะว่าลูกนั้นอ่ะ8ใน10ครั้งให้ฟาวล์มีแต่เจสันแมคคาเทียคนเดียวบอกว่าไม่ฟาวล์ที่เหลือคือบอกฟาวล์นะครับโอ้ยก็ทำให้นะวานบิสก้าหยุดเล่นเลยตอนนั้นไงก็คือก็ทำให้โอกาสนั้นแมนยูเจอซาร่ายิงชนเสาเข้าไป2-1นะก็ช่วยไม่ได้ก็เซ็งมาตอนนั้นคือผมว่าแบบเชี่ยจบมา2-1คือแพ้แล้วว่ะยากมากที่จะกลับมาได้แล้วจริง ๆ ครับแมนยูเปิดครึ่งหลังมาคือเล่นติดชึ่งลิงชิงบอลเลยลิเวอร์พูลคือแบบเหนือกว่ามากนะฮะแมนยูคือแบบครึ่งแรกเล่นดีกว่า 40 นาทีแต่แพ้2-1ครึ่งแรกนะครึ่งหลังมาลิเวอร์พูลติดชึ่งเลยเล่นกันแบบกระโชแบบว่าไอ้ห่าเฮ้ยมึงเฮ้ยกูแม่งวิ่งไล่ไม่ไหวแล้วว่ะแม่งจับวิ่งไล่บอลคือแบบเหนือกว่ามากคือแบบกะคุมเกมกะปิดเกมเลยนะ แล้วก็ได้ไงครับแมนยูก็คือหมดแรงละหมดทุกอย่างละจนแอนโทนีโดหมุนลงมา นี่ที่เขาหมุนหมุนแอนโทนีโดหมุนเนี่ยก็สามารถทำประตูด้วยลูกเดอะหมุนของเขาเหมือนกัน มีการหันหลังให้ประตูแล้วก็ตวัดยิงเข้าไปได้นะครับนาทีที่แบบเกือบอีกประมาณ10นาทีหมดเวลาเนี่ย หลังจากนั้นมาเนี่ยแมนยูแม่งคึกมาก ผีเข้าเป็นเหมือน spark มันเหมือนเป็น spark ที่ทำให้แบบ มีพลังอะ่ะ ทุกคนมีพลังขึ้นมาหลังจากที่แอนโทนียิงเข้าไปแมนยูตอนนั้นนะ ตอนที่2เท่าแล้วเนี่ย วินาทีสุดท้ายเลยเห็นไหมฮะ มาคัสแรชฟอร์ดมีโอกาสยิงจ่อๆหน้าประตูพึบผ่าถากไปตอนนั้นคือถ้าลูกนั้นเข้าก็อาจจะชนะแต่ก็ไม่แน่ เพราะว่าลูกนั้นมีโอกาสล้ำหน้าสูงนะครับเขาไม่ได้มาเช็ค เพราะว่ายิงไม่เข้านั่นเอง ลูกนั้นที่ดูเร็วๆมีโอกาสล้ำหน้าสูงนะอาจจะไม่ได้ ต่อเวลา 30 นาทีมา ไม่น่าเชื่อนะลิเวอร์พูลครองเกมครึ่งหลังอย่าง โดยตลอดแต่แมนยูถือว่าชนะครึ่งหลังนะครึ่งแรกเล่นดี 2-1 ครึ่งหลังเล่นห่วยแตกเล่นไม่ได้เลยกะชนะครึ่งหลังเสมอกันนะฮะมาต่อเวลาเนี่ยแล้วแมนยูเหมือนแบบเล่นดีกว่าลิเวอร์พูลมากฮะ จนเจอ 3-2 เข้าไปลูกฉลับเหมือนกันยิงไปฉลับอีริกเซน พัวเข้าไปเสียบมุมเข้าไปนะฮะก็คือแบบหลังจากนั้นมาคือผมว่าเชี่ยอ๋อเรียบร้อย แพ้ละแต่น้อยสู้หน่อยก็ได้แล้วซาแรชฟอร์ดก็โชว์ฟอร์มผีเข้านะฮะ ยิงเสียบมุมไปโดยที่แม็กโทนีจ่ายแม็กโทนี ยิง1จ่าย1นะวันนี้เล่นดี 3-3 อยู่เนี่ยผมก็ว่าโอ้โหจุดโทษแน่นอนว่ะ ยังไงคงไปจุดโทษแล้วมันดราม่าที่สุดในหนึ่งในเกมที่แบบนะ หนึ่งในเกมแดงเดือด FA คัพบอลถ้วยที่มันที่สุดตลอดกาลอันหนึ่งเลยนะ การ์นาโชเนี่ยวิ่งจนแบบถุงเท้าแบบ ลงถึงเป็นกรีลิชแล้วอ่ะเป็นแจ็คกรีลิชแล้วอ่ะเห็นรอยสักซิบะสะเลยนะเพราะเขาสักซิบะสะที่ขาใช่ไหมการ์นาโชเนี่ยรองเท้านี่ร่วงไปข้างล่างนะไม่มีแรงที่จะดึงขึ้นมาวิ่งจนแบบ แรชฟอร์ดมันวิ่งอยู่มันก็ คือทุกคนหมดจนแม็กโทมิเน่ก็หมดนะ แมนยูเปลี่ยนตัวมา5คนนะครับเรารู้อยู่ใครบ้างคือเปลี่ยนตัวมาหมดตอนที่แม็กโทมิเน่เจ็บนะผมก็คิดว่าโอ้โหเชี่ยแล้วเจ็บแล้วเว้ยทำไงดีอ่ะเปลี่ยนตัวไม่ได้แม็กโทมิเน่ทำสัญญาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนครบแล้ว แล้วที่มันไม่น่าทึ่งมากคือ เทนฮักเขาแบบกังโฮมากฮะกังโฮคือบุกเต็มที่เลยภาษาอังกฤษเนี่ยนะกังโฮเนี่ย เอาบรูโน่ไปยืนเซนเตอร์นะแอนโทนีไปยืนแบ็กซ้ายแล้วเอากองหน้าลงมาเมสันเมาส์เพิ่งหายเจ็บลงมาหลังจากที่ไม่เล่นมาหลายร้อยวันนะฮะคือแบบบุกเต็มที่เลยอ่ะ แล้วก็เป็นผลจริงครับ อามัดเดียโลนะ ปีกไอวอรี่โคส ปีกจากไอวอรี่โคสที่โดนยืมตัวบ่อยที่สุด ก็โชว์ผลงานแล้วฮะ ยิงเข้าไป โดนใบเหลืองก่อนหน้านิดนึงพอมาเจอยิงเข้าปุ๊บ โชว์เบอร์ให้เพื่อนดูให้แฟนบอลดูโดนใบแดงเสียดายมากเพราะอดเล่นแมตช์หน้านะฮะแมตช์หน้าที่กำลังเดี๋ยวมีเบรก international break นะฮะอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์นะแต่มันกำลังอยู่ใน groove อะเสียดายมากที่อามัดไม่เล่นนะต่อไปนะครับ คือนะแมนยูอะ เราคิดดูถ้าคาซิโร่ไม่เจ็บอะ เฮ้ย อาจจะเปลี่ยนกันนะเพราะแม็กโทมิเน่วิ่ง120นาทีนะกานาโชอ่ะรู้ไหมครับว่ากานาโชเนี่ยน้องชายเขาเอาบอกเลยนะว่ากานาโชอ่ะบาดเจ็บอยู่นะฮะ hamstring เจ็บอยู่1สัปดาห์ที่ผ่านมา7วันซ้อมแค่2วันเพราะ injury อยู่นะแล้ววันนี้ต้องเล่นแบบ120นาทีอ่ะแรชฟอร์ดก็เล่น120นาทีครับ คือทุกคนวันนี้ถึงบอกแพ้ก็รู้สึกว่า ได้ใจ ผมก็เชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็เซ็งมากนะแต่ก็คือ เพราะว่าเจอร์เกนคล็อปหมดโอกาสที่จะได้แบบ3ถ้วยนะฮะแบบโอ้โหแบบกวาดเรียบ หมดไปละถ้วยหนึ่งวันนี้นะเพราะ ก็ต้องชมเจอร์เกนคล็อปเนี่ย ผมชอบนะแต่ก็ชอบมากไม่ได้เพราะเป็น โค้ชทีมคู่แข่งที่สุดตลอดกาลของ Manchester United ไงฮะ และเทนฮักก็เป็นโค้ชคนเดียวของแมนยูที่ชนะเจอร์เกนคล็อปในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ 2 นัดติด ซึ่งปกติมันไม่น่าจะเป็น record อย่างนี้เลยไงแต่ต้องบอกว่าจอร์เกนคล็อปแข็งแค่ไหน ยากแค่ไหน ที่แบบว่ามูรินโญ่ก็ตามนะฮะใครก็ตาม 4-5 คนหลังเซอร์อเล็ก ตั้งแต่เอาจำไม่ได้ว่าใครนะ ไม่รู้จำว่าคล็อปเข้ามาในช่วงใครบ้าง แต่ไม่มีใครชนะเจอคล็อปสองนัดติดได้ในบ้านเลยอ่ะ นี่คือแสดงเห็นว่าคล็อปเหนือแค่ไหน เหนือกว่าแค่ไหน ลูกได้เสียในลีกก็ดีกว่า 40 ประตูเกือบทุกซีซั่นนะครับ มันทำให้เห็นเนี่ยคล็อปคือ และเทนฮักซึ่งแบบกองหน้าล่อล่าเจ็บชิบหายแล้วยิงกันไม่ได้เลยเนี่ย ยังสามารถทำ2ปีแรกของเขาเนี่ยได้แบบ มีสถิติดีกว่าเจอร์เก้นคล็อป2ปีแรกอีก ซึ่งก็ต้องพูดจริงนะว่าบางครั้งก็อึดอัดเทนฮักเหมือนกันนะ แต่ผมรู้สึกว่าเทนฮักควรจะเก็บไว้ ผมเชื่อเขาเก่งจริงนะครับ ผมเชื่อว่าเขาเก่งจริงนะ เหมือนกับตอนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะโดนปลด แต่การที่ชนะ FA ครับตอนนั้นเนี่ยทำให้เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยู่ต่อได้ แล้วก็เป็นตำนาน เทนฮักจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะต้องอย่าลืมนะ เจอโคเวนทรีก็อาจจะไม่หมูนะ แต่ถ้าชนะโคเวนทรีได้คือแมนยูด้วยทีมแบบนี้เจ็บแบบนี้ได้เข้าไปชิง FA ครับ2ปีติดนะฮะ แล้วถ้าพูดถึงถ้วยเนี่ยก็คือ 2 ปีได้ชิง 3 ถ้วย อันนี้ต้องรอผ่านโคเวนทรีได้ก่อน แม้จะไม่ได้ชนะหมด อาจจะแพ้แมนซิตี้หรือเชลซีก็ได้นะชิง แต่อย่างน้อยก็คือว่าบอลถ้วยอ่ะ2ปีได้ชิง 3 ถ้วย ตอนนั้นมีโอกาสได้ 2 ปีชิง 3 ถ้วย และได้มาถ้วยหนึ่งแล้วคือลีกคัพปีที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นโค้ชที่แบบพาแมนยูที่ล่อแร่ล่อแร่เนี่ย ไปถึงฝั่งได้นิดนึงนะฮะอามาดเดียโลอ่ะวันนี้เล่นดีมาก เปลี่ยนลงมาไม่ใช่แค่ดีตอนที่ยิงได้นะ ลูกหนึ่งที่แบบว่านูเนสป่ะ หลุดเดี่ยวเข้าไปอ่ะ แล้วแม่งเข้าไปวิ่งไปสกัดได้อ่ะ คือดีมากหลายหลายคนในพวกแมนยูให้เป็น Man of the Match นะ แต่คือพูดจริงวันนี้เทนฮักก็น่าจะเป็น Man of the Match เพราะการเปลี่ยนตัวลงมาการเปลี่ยนไมนูออกไปเนี่ยทุกคนค้านสายตามาก เฮ้ย เปลี่ยนทำไมวะ ชิบหายละเทนฮักเปลี่ยนมาแต่ละคนงงหมดเลยนะฮะ แต่สุดท้ายนี่คือก็ work ไง สุดท้าย end up ก็คือ work ก็ถือว่าทุกคนก็ถือว่า happy กับ result นะครับ ก็เสียใจกับแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แฟนลิเวอร์พูลดูไม่ถึงตอนนี้หรอก โกรธโกรธมากตอนนี้ แต่แฟนแมนยูเนี่ย พูดจริงวันนี้ได้ใจ แมตช์หน้ามึงต้องทำอย่างนี้ด้วย กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูถึงตอนนี้ thank you.